Say hi ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับช่อง CutA กับเกม Hawked อีกแล้วนะครับผมอันนี้ EP ที่ 4 แล้วนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นแบบชิลๆกันเหมือนเดิมนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง CutA กันด้วยนะครับผมฝากไปดูคลิปอื่นของช่องกันด้วยนะฮะมาสำหรับเกมนี้นะครับผมเป็นเกมแนว Battle Royale นะครับผมหน้าที่เราก็คือไปหาสมบัตินะครับผมระหว่างทางเราก็ต้องไขปริศนาหา puzzle นะครับผมเพื่อที่จะได้รับรหัสผ่าน เพื่อที่จะไปเปิดเอาartifact ที่อยู่ด้านในประตูกลนะครับประมาณนั้นเราก็หลบหนีออกมาค่อนข้างที่จะสนุกเลยอันเนี้ยแบบผมเล่นแล้วผมชอบมาก แต่ว่ามันจับหาห้องนานอ่ะน่าจะเป็นเพราะว่าคนในเซิร์ฟมันน้อย <laughs> ใครอยากเล่นก็สามารถโหลดมาเล่นเป็นเพื่อนผมได้นะครับผมมา let's go แล้ว มาอยู่หน้าอันนี้เลยหน้า
Let's lock it in.
puzzle ยิงถังไปครับ
Weapons chest nearby.
ตูมเรียบเอาเดี๋ยว <laughs> ไม่มีเอฟเฟกต์ระเบิด โอ้โห สงสัยเพิ่งจะเข้ามาในเกมนะครับผมระเบิดแบบ Visual Effect โหลดไม่ทันนะครับ ทีมงานยังไม่ได้เตรียมพร้อม เก็บปืนมาครับตรงนี้ มีแต่ปืนเขียวทั้งนั้นเลยอะตอนต้นเกมโห อยากเปิดมาแล้วแบบ เจอปืนแบบม่วงๆอ่ะม่วงๆ <laughs> จะได้แบบโหดๆหน่อยนะครับผมเมื่อเรามีอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับผมเราก็จะสามารถชิงชนะได้ง่ายขึ้น <laughs> เขาเรียกว่าชิงชนะหรือเปล่า งง โอเคอ่ะเดี๋ยวมีการกระตุกเล็กน้อยถึงปานกลางตรงนี้ ยิงไปครับ ยิงเปิดกับดัก แล้วก็ยิงซ้ำไปตู้ไม่โดนใครสักคนนะครับ ลงโอ้ยเหมือนจะโดนปลาอะไรใส่ด้วย <laughs> มันโอ้โหหลบมาครับตรงนี้ เอาสลับปืนผิด โอ้เดี๋ยวขอตั้งหลักก่อนโอ้แต่มันไม่ยอมเปลี่ยนปืนให้เราครับ <laughs> ทำไมมันทุลักทุเลขนาดนี้เออยิงไปครับ ยิงผ่านใบพัดเลยมันจะปั่นหัวเราหรือเปล่าเนี่ย เรียบร้อย puzzle แรกนะครับผม อันนี้ก็ชิวๆแค่ฆ่ามอนรอบๆให้หมดก็สามารถเปิดได้แล้วนะครับไป puzzle ต่อไปเลยครับ เอ๊ะ เหมือนจะมีคนอยู่ใกล้ๆด้วย
Somebody's close.
somebody close
Something's making the ground shake.
แล้วก็มีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้ด้วย
I've got an emergency stash nearby.
น้องมอนตัวยักษ์ โอ้ โห มีแท่น
It's yours if you can track it down.
หายตัวตรงนี้
Your traverser can lead the way.
<laughs> น้องวิ่งมาก็คือ ไม่เจอเราแล้ว เอ๊ะทำไมเห็นแวบๆอะไรแบบเนี้ย แล้วเจอตัว question mark นะครับผม เสียงอยู่แถวนี้เลยใกล้ๆ เอาเดี๋ยว <laughs> ทำไมผมกระตุกบ่อยจังเลยอะอยู่ตรงนี้แน่เลย นี่ไง เสียงชัดมาก กาทืบครับผมได้ถ้วยทองแล้วก็ปืน เออ นี่แหละที่ต้องการหยิบมาเลยครับ SMG ของชอบเลยอันนี้ แต่ว่าผมชอบปืนไรเฟิลมากกว่า หายตัวซ้ำไปครับ แล้วก็วิ่งไป อยู่ข้างล่างนี้เอง เอ้ย เรามีคนตรงนี้ เขากำลังสู้กับมอนเลย เสร็จเราดิครับ แจมแจม <laughs> น้องมอนเจนครับหลบก่อน น้องหาเราไม่เจอใช่ไหมโอเคเข้าไปในนี้ก็จะไปเจอกับ puzzle ต่อไปนะครับผมแล้วยิงก็ไม่ค่อยโดนนะ <laughs> โอเคนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วก็ นะอยากจะบอกไว้ตรงนี้เลยว่า CutA ค่อนข้างที่จะเล่นเกม shooting กากพอสมควรนะครับผมก็อย่าได้คาดหวังเลยทีเดียวเชียวนะครับ แล้วอันนี้โอ้ my god เพิ่งเจอเขาให้ทำอะไรครับเนี่ยยิงป้ายเหรอ แล้วก็มีสองฝั่ง เอ้ยอ๋อเหมือนจะให้จับคู่หรือเปล่า ใช่ไหม อันนี้หัวใจอันนี้ไฟไม่ใช่ครับ จับคู่แล้วแหละแบบนี้อันนี้เครื่องแปลงร่างอุลตร้าแมนโอเคอยู่ที่เดียวกันเลยเขียวแล้วครับ อย่าบอกนะว่าต้องแบบทำให้มันเขียวทุกอันอะโอ้โหเสียเวลามาก <laughs> แต่ว่าง่ายนะง่าย เอาสีน้ำเงินยิงไม่ได้ครับต้องยิงสีฟ้า อันนี้หัวกะโหลกอยู่ด้านล่าง แล้วก็อันนี้ดวงตาลุกวาวขนตางอนอยู่ตรงนี้ อันนี้คลื่นทะเลอยู่ด้านบนแล้วเอา ยิงไม่ได้ <laughs> เอาต้องทำไงอ่ะต้องยิงผิดก่อนเหรออ๋อโหแล้วเสียเวลามากถ้าโดนคนอยู่ใกล้นี่คือโดนตุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะเนี่ย โอเคครับผมในที่สุด มา puzzle ต่อไปคำใบ้ของเราก็คือไหจัวหัวใจแล้วมีเงินอยู่ตรงนี้ด้วยกระทืบไปครับอันนี้เหมือนยิงเงินเลยโอ้เราได้ของดีมาครับยิงไร้เสียงไปต่อครับ ประตูนี่เปิดเสียงดังไหมถ้ามีคนเดินมาใกล้ๆอ่ะอาจจะได้ยินเสียงได้นะเฮ้ยแล้วมีตัวคาราวานเกิดแถวนี้ด้วยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปแบบ survey ดู อันนี้มีนกมีดอกบัวแล้วก็มีดาวกระจายอ่ะ puzzle นี้เป็น puzzle ที่ผมชอบที่สุดเลยเพราะว่า มันยังไงมันทำง่ายอ่ะ เนี่ยแป๊บเดียวนะครับในการไข puzzle สุดๆอะบอกเลยคำใบ้ต่อไปจะเป็นอะไรกันกดไม่ได้ด้วยเมื่อกี้ <laughs> หัวกะโหลก โอเค หนเราต้องอ้อมไกลเลยอันนี้ ขึ้นมาครับ ไปเลยไปเลยหวังว่าจะยังไม่มีใครนะมีน้องมอนตรงนี้ด้วยยิงแกล้งก่อนเรียบร้อยเอามีคนครับ อยู่ไหนนะโอ้ยแล้วมันตะโกนด้วยแสดงว่าอยู่ใกล้จัดเฮ้ยโอ้โหอยู่ข้างหลังไม่ใช่ <laughs> น้องมอน <laughs> ใจเย็นนะ ไม่อยากตีกับมอนอยากตีกับคนเจอแล้วเขาเห็นเราไหมเนี่ย มอนก็ยังตามอยู่นะเฮ้ยเราหลบหลังน้ำตกครับน้ำตกไม่สามารถคุมกลาหัวได้โอ้ย <laughs> แล้วหัวแตกทั้งสองคนเลยอันนี้ โอ้ ไปครับแล้วปืนเขาไม่มีอะไรเลยตรงนี้ ขึ้นไปหาน้องคาราวานเราดีกว่า ชูแวบ ไหนเหมือนจะมีคนยิงอยู่เนี่ยครับโห เราไปแจมจะไปแจมหรือไป last shot เขาดี เขาดูพิ้วมากเลยนะเดี๋ยวยิงอันนี้น่ะ ยิงกล่องเฮ้ยเดี๋ยวเขาเห็นเราแล้วครับ อุ้ยเขารู้ด้วย ปาระเบิดมาอันนี้คนเล่นเป็นคนเล่นเป็นเราฉีกมาด้านซ้ายตรงนี้ครับยิงไปเลยข่มขวัญเฮ้ยระเบิดมาเอื้อ <laughs> แตก โอ้ my god แล้ว ถ้วยทองเราที่เพิ่งเก็บมา โอ้ต้องแปลคืนแล้วครับ ต้องเดี๋ยวนะฟาร์มมอนก่อนของเราหายอ่ะ หวังว่าตรงนี้จะมีของ buff มาให้เราอุ้ยยังไม่ตายก่อน โอเคมีไหมครับโอ้โหไม่มีอะไรเลยอ่ะเอาระเบิดมาก่อน ไปหากัน รู้สึกว่าคนนั้นเขาจะเก่งมากเลยนะผมจะไหวไหมเนี่ย <laughs> สไปเดอร์แมนมา แล้วแถวนี้ก็
Somebody's close.
มีคนก็น่าจะคนเดิมเมื่อกี้เลยครับ เขาตีเสร็จยัง ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้ เอามีของตกตรงนี้ด้วยครับกำลังยิงอย่างเมามันเลยตรงนี้ <laughs> พี่ครับ น้องตุยไปแล้วโหเราเข้าไปนี่เราจะตุยไหมเดี๋ยวเราลองปาระเบิดไปดักตรงที่เก็บ artifact ดีกว่าครับ นี่ไงปาไปแล้วยิงสแปมครับ ดูดิเขาพิ้วมากอ่ะโอ้ my god ปืนแล้วปืนก็คือ ร้อนเร็วมากโดนสแกนไปแล้วผมจะรอดไหมเนี่ยถอยมาตั้งหลักก่อนตรงนี้แล้วเขามี2คนนะครับผมมีคนมาแจมคนหนึ่งด้วยตรงนี้ ไหนดูสิ ยิงยิงยิงเสริมยิงเสริม <laughs> โอ้เขาสู้กันดูเดือดมากเอาแล้วผมโดนสแกนอย่างเงี้ยโอ้เราไม่มี skill ครับฉะนั้นถอยดีกว่า <laughs> ไม่อยากจะเสี่ยงเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะตุยเราไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย แล้วมี puzzle ตรงนี้นะ สแกนได้เลยนี่ไม่ต้องไขเอง มีคนมาทำไว้รอครับแล้วเหลืออันสุดท้ายเท่านั้นครับ คำใบ้ เหลือแค่ puzzle เดียวเราก็สามารถไปเปิดเอา artifact ได้แล้วครับ สไลด์ไปเลยอันนี้ แล้วพ่อหนุ่มคนนั้นคือเขาได้ไปแล้วนะ <laughs> วิ่งไปไกลเชียวหวังว่าจะไม่มาแย่งเรานะแบบได้แล้วก็ไปเลยอะไรเนี่ย มีคนอยู่ใกล้เราด้วยนะเมื่อกี้ ไหนขอดูก่อนเหมือนจะได้ยินเสียงปืนด้วยนะ ไหนอะเฮ้ยเสียงวิ่งอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่ตรงนี้เอ้าเขาเห็นเราจริงเหรอ <laughs> ไหนไหนไหนไม่เห็นจริงหรือเปล่าอ๋อไม่เห็นจริงด้วยครับอัญเชิญสัตว์ประหลาดออกมาแล้วด้วย โอ้ my god แจมดิครับแบบนี้เอาดิ <laughs> เห็นเราหรือเปล่าโอ้ยแล้วปืนแดงเร็วมากยิงครับผมอำฮีดอำฮีดเรียบร้อยอุ๊ยเกาะแตก ไหนโอ้เขาฟาร์มของมาเยอะมากนะเนี่ยดูดิ แบบพวกอะไรเสริมเนี่ย item เสริมนี่มีเยอะจัดอุ้ยโอ้โหใจเย็นพี่ แล้วเลือดเหลือ20โอ้ my god แป๊บนึงตั้งหลักก่อน <laughs> โอ้ยอย่าเพิ่งมาตายตรงนี้นะไม่ไหวโอ้โหตัวนี้ตีแรงจัดเลยอะโดนคอนฟาดครับ กระดกโคล่าก่อนแล้วกระดกทีนี่ ปาลงพื้นทิ้งแล้วนะเอ้า แล้วพี่ตามมาจนถึงตรงนี้เลยไม่รออยู่ด้านบนหรอครับ ยิงสัตว์กระสุนสัตว์กระสุนโดนบ้างหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเหมือนจะโดนเอฟเฟกต์เผาเอฟเฟกต์เผาจาก skill เราไหมอันนี้ตั้งหลักมาแล้วก็ยิงโอ๊ยโอ๊ยติดอะไรเนี่ยยิงไม่ออกด้วย <laughs> reload กระสุนก่อน มาจังหวะนี้ตั้งหลักครับผมมันจบแล้วอนาคินข้าอยู่ที่สูงกว่าอันนี้ เรียบร้อย ปริศนาสุดท้ายของเรา แล้วเราก็จะตรงดิ่งไปหาคลังสมบัติโอ้แต่ก่อนอื่นนะครับเก็บโล่มาก่อนโอ้โหของดีทั้งนั้นอันนี้เอามา <laughs> เขาฟาร์มมาแบบเยอะมาก ขอบคุณนะครับ Let's go เลย เอาระเบิดมาด้วย วิ่งไปเลยมันอยู่ใกล้ๆเรานี่เอง ดีเหมือนกันนะ แล้วตรงนี้มีสไปเดอร์แมนด้วยครับ โหแล้วลอยยาวเลยอันนี้โอ้ยว่าจะกดโหนซะหน่อยกดไม่ทัน ลงก็ได้เดินเอง มาครับโหระแวงคนแล้วทีเนี้ยไม่รู้ว่าคนคนนั้นน่ะเขาจะมาตุ๋ยเราหรือเปล่านะ มาอันแรกเป็น แจกันแล้วก็หัวใจหัวกะโหลกครับ แล้วก็ปลาจากนั้นอะไรเนี่ยหูฟังหรือ Wi-Fi หรือเปล่า <laughs> เรียบร้อยเปิดแล้ว เราก็จะมี พ่อหนุ่มมาบิวเรา <laughs> เราก็ได้แต่รอนะครับ ไหนมีของดีๆหรือเปล่าไม่มีเลย พ่อหนุ่มคนนั้นอ๋อเขารออยู่ตรงนั้นอยู่เลยเขายังไม่ drop artifact ลง สงสัยน่าจะรอบวกอยู่ แต่เราไม่น่า จะไปตรงนั้น
Can't carry more trinkets until I extract my loot.
เรียบร้อย ครับผม เอา artifact มาเรารีบชิงกันเถอะ <laughs> เหยียบกล่องสมบัติด้วยตังทั้งนั้นโอ้โห ไปทางไหนไปทางไหนดีเรา เรารู้สึกทุกทีนะว่าตัวมันหนักขึ้นนะตอนที่ ได้ artifact มา แล้วตรง ที่เราจะ drop artifact ลงมันอยู่ใกล้ๆเองครับชิลมาก
Extraction point's close.
อยู่ใกล้ๆเองหรือว่าเราจะไปที่ไกลที่ใกล้อาจจะไม่ปลอดภัยหรือเปล่า มา เอ้ยแต่ว่าที่ใกล้ก็ดีเหมือนกัน ยิ่งใกล้ยิ่งแบบว่า drop ได้เร็ว ตรงนี้มี shotgun ด้วยโอ้ไม่เอาแล้วกันไป drop artifact ก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยมาเก็บเรามีตรงที่มันเป็น question mark ด้วยนะครับเอาไว้หาสมบัติอีก เดี๋ยวเราเอา artifact ลงเสร็จแล้วเราค่อยไปนะครับ ตอนนี้ก็ต้องระวังคนนะระหว่างที่ capture ตรงนี้อยู่กระสุนน้อยด้วยเอามา <laughs> เผื่อได้สาดกระสุนเหมือน EP ที่แล้วโอ้โหไม่ไหวนะ โอ้ยคนนั้นเขา หายไปไหนเราไม่รู้ครับ น่าจะอยู่แถวนี้แหละ <laughs> หันซ้ายหันขวา โอเคทางสะดวกครับผม
You have 5 minutes to use an extraction point.
มา อีก 5 นาทีนะครับ ผม ตรงนี้จะระเบิดไม่
Otherwise,
เป็น
your loot is kaput.
จุนไม่เป็นจุนคืออะไร <laughs> หายตัวมา เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินมาครับตรงนี้ใช่ไหม เอ้ยนี่ไงเอามีคนด้วยโอ้ my god อยู่ตรงไหนเนี่ย
Somebody's close.
somebody close เอ้ยหลังเข้า หลังเข้าเอื้อ <laughs> โอ้โหแรงจังอะ โหแล้วเราตายตรงที่ สมบัติอยู่เลย <laughs> ไม่เป็นไรครับเราได้ artifact มาแล้วถือว่าชิวๆ โอเคครับผม well done ถือว่าเกมนี้ไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่มีฉากไฟไม่ค่อยเยอะแต่เกมหน้าบอกเลยผมจะเอาคลิปที่มันสู้กับคนเยอะๆมานะครับ <laughs> จะได้มันๆ อันนี้แบบสู้ไม่กี่ช็อตเองนะ โอเค อันนี้ artifact ที่ผมเคยมีแล้วนะครับ ก็โอเค เอาไปย่อย โอ้แต่ว่าแต้มเรานี่ได้เยอะสุดเลยนะ 27,000 โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนถึงท้ายคลิปด้วยนะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง CutA ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากไปดูคลิปอื่นๆของช่องกันด้วยนะครับ ผมก็จะลงคลิปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคอนเทนต์เกี่ยวกับ HAWKED นะครับผมจนกว่ามันจะเจ๊งนะ อันนี้ผมได้ยินข่าวแว่วๆตามลุ่มแม่น้ำมาว่ามันจะเจ๊งแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจหรือเปล่า แต่ดูทรงแล้วมันไม่น่าจะเจ๊งนะ แบบว่ามันโปรโมทหนักมากอะโอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย